ถ้ามีเส้นแดงเส้นหนึ่งที่คนไทยจำนวนมากถือว่าแตะต้องไม่ได้ เส้นนั้นคือการดึงสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวข้องกับเกมการเมืองระหว่างประเทศ และคำถามเชิงยุทธศาสตร์ที่เราต้องถามกันตั้งแต่ต้นคลิปวันนี้คือ ใครกันที่กำลังทดสอบขีดจำกัดของไทย และเขาต้องการอะไรจากการยกระดับความตึงเครียดในจังหวะนี้ เพราะบรรยากาศไทยกัมพูชาที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ ไม่ใช่แค่ข่าวชายแดน แบบที่เกิดแล้วก็จบ แต่มันเริ่มมีลักษณะของวิกฤตศักดิ์ศรีที่สะเทือนทั้งการทูต ความมั่นคง และความรู้สึกของสังคมในวงกว้าง ตามข้อเท็จจริงที่เปิดเผย เหตุประทุสำคัญเกิดจากการเผยแพร่ข้อความในลักษณะจดหมายเปิดผนึก หรือถ้อยคำจากผู้แทนระดับสูงฝั่งกัมพูชา ที่ถูกมองว่าไปพาดพิง และล่วงละเมิดสถาบันอันเป็นที่เคารพของคนไทย พร้อมทั้งมีถ้อยคำที่ไทยเห็นว่า เป็นการแทรกแซงกิจการภายในอย่างร้ายแรง นี่คือจุดที่ทำให้ไทยต้องออกแถลงการตอบโต้ทันที ด้วยถ้อยคำหนักแน่นว่า ยอมรับไม่ได้ เพราะในทางการทูต เพื่อนบ้านที่ดีอาจมีความเห็นต่างกันได้ อาจมีประเด็นเขตแดนที่ต้องเจรจาได้ แต่มีขอบเขตที่ทุกฝ่ายควรเข้าใจร่วมกันว่า ไม่ควรถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือกดดัน หรือเล่นเกมทางการเมือง และเมื่อมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งข้ามเส้นนั้น ความสัมพันธ์จะไม่อยู่ในกรอบเดิมอีกต่อไป สิ่งที่น่าสนใจคือทำไมเหตุการณ์รอบนี้ถึงถูกมองว่าร้อนแรงที่สุดในรอบหลายปี เพราะมันเกิดขึ้นในช่วงที่ภูมิภาคอินโดจีนกำลังอ่อนไหวต่อหลายปัจจัย ทั้งการแข่งขันอิทธิพลของมหาอำนาจ เศรษฐกิจชายแดนที่พึ่งพาการไหลเวียนของคนและสินค้า และปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติที่ทำให้ทุกประเทศถูกจับตาเพิ่มขึ้น เมื่อความตึงเครียดทางการเมืองถูกยกระดับด้วยการสื่อสารผ่านสาธารณะ ยิ่งทำให้พื้นที่สำหรับการเจรจาแบบเงียบๆแคบลง และทำให้ความรู้สึกของประชาชนสองฝั่ง ถูกดึงเข้ามาอยู่ในสมการโดยไม่จำเป็น นี่คือเหตุผลว่าทำไมกระทรวงการต่างประเทศไทยจึงต้องแสดงจุดยืนชัดว่า การกระทำลักษณะนี้ไม่ใช่เรื่องเข้าใจผิดเล็กน้อย แต่เป็นเรื่องที่กระทบหลักการพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันในอาเซียน โดยทั่วไปแล้วการเคารพกันและกัน และการไม่แทรกแซงกิจการภายใน คือเสาหลักของความสัมพันธ์ระหว่างรัฐสมาชิก แต่เมื่อมีถ้อยคำที่ถูกมองว่าล้ำเส้น สัญญาณที่ส่งออกไปไม่ใช่แค่ถึงกรุงเทพหรือพนมเปญเท่านั้น มันส่งไปถึงทั้งภูมิภาคว่า ข้อตกลงความไว้เนื้อเชื่อใจกำลังถูกท้าทาย และนี่คือจุดที่ผู้ชมของช่องคลังยุทธศาสตร์อินโดจีนควรมองให้ลึกกว่าความโกรธหรือความสะใจ เพราะในเชิงยุทธศาสตร์ การยกระดับประเด็นให้แตะสถาบันของอีกฝ่าย ไม่ใช่แค่การพูดแรง แต่มันคือการขยับเกมให้ยากต่อการถอย และเพิ่มต้นทุนให้รัฐบาลของทั้งสองประเทศต้องตัดสินใจแข็งขึ้นคำถามคือ ใครได้ประโยชน์จากการทำให้ความสัมพันธ์ตึงขึ้นในเวลานี้ เป็นการเมืองภายในฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรือไม่ เป็นความพยายามสร้างแต้มต่อในการเจรจาชายแดน หรือเป็นการเบี่ยงประเด็นจากปัญหาอื่นที่กำลังกดดันอยู่
เราอาจยังสรุปไม่ได้ทั้งหมด แต่ที่ชัดคือ เมื่อศักดิ์ศรีถูกดึงขึ้นมาเป็นเดิมพัน ความผิดพลาดเล็กๆ ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ทันที สรุปเปิดคลิปวันนี้ให้ชัดนะครับ นี่ไม่ใช่แค่ความขัดแย้งชายแดนตามฤดูกาล แต่เป็นเหตุการณ์ที่ไทยมองว่าเส้นแดงถูกก้าวข้าม และจึงตอบโต้ด้วยท่าทีที่แข็งแรงกว่าปกติ จากตรงนี้เราต้องไปดูต่อว่า ก่อนหน้านี้สองฝ่ายมีกรอบข้อตกลงอะไรอยู่ และอะไรทำให้บรรยากาศที่เคยพยายามลดความตึงเครียดกลับถูกทำลายลงอย่างรวดเร็ว ติดตามตอนต่อไปครับ และคุณผู้ชมคิดว่าการสื่อสารแบบนี้ควรอยู่ตรงไหนเพื่อไม่ให้วิกฤตบานปลาย
คอมเมนต์อย่างสุภาพได้เลยครับ
ถ้าคุณผู้ชมยังจำได้ช่วงปลายปีที่แล้ว ไทยกับกัมพูชาเคยพยายามกดความร้อนลง ด้วยแถลงการร่วมวันที่ 27 ธันวาคม ที่ทั้งสองฝ่ายย้ำหลักเดียวกันคือ ลดการยั่วยุ หลีกเลี่ยงการกระทำและถ้อยคำที่พาไปสู่ความขัดแย้ง และพยายามรักษาบรรยากาศสันติภาพตามหลักเพื่อนบ้านที่ดี แต่คำถามเชิงยุทธศาสตร์วันนี้คือทำไมข้อตกลงที่เพิ่งลงนามไปไม่นาน กลับถูกทำให้ไร้น้ำหนักอย่างรวดเร็ว และสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุชายแดน หรือเป็นชุดปฏิบัติการที่ค่อยๆไต่ระดับความตึงเครียดกันแน่ เพราะตามข้อเท็จจริงที่เปิดเผยในเนื้อหาต้นทาง หลังจากแถลงการร่วมเพียงไม่กี่สัปดาห์ ก็เริ่มมีการกล่าวอ้างว่าฝั่งกัมพูชามีการกระทำที่ขัดกับเจตนารมณ์เดิม ทั้งในรูปของการเคลื่อนไหวทางทหารบริเวณชายแดน และการสื่อสารเชิงวาทกรรมที่ถูกมองว่าเป็นการยั่วยุ หรือสงครามน้ำลาย ซึ่งแม้บางเหตุการณ์อาจแตกต่างกันไปตามพื้นที่และการรายงานของแต่ละหน่วยงาน แต่ประเด็นสำคัญคือมันเกิดต่อเนื่อง จนทำให้ความเชื่อใจที่พยายามสร้างขึ้นมาถูกสั่นคลอน ในมุมของช่องคลังยุทธศาสตร์อินโดจีน เรามองว่าความต่อเนื่องนี่เองคือหัวใจ เพราะความขัดแย้งชายแดนแบบเดิมๆมักเกิดเป็นจุดๆ แล้วจบด้วยการประสานงานระดับพื้นที่ แต่เมื่อเหตุการณ์มีลักษณะสะสม ทั้งการเคลื่อนกำลัง การตอบโต้ด้วยคำพูดผ่านสื่อ และการปล่อยให้เรื่องลุกลามในสาธารณะ มันเริ่มแสดงภาพว่าแรงเสียดทานถูกผลิตขึ้นมากกว่าเกิดขึ้นเอง และยิ่งไปกว่านั้น มีประเด็นที่ถูกยกขึ้นมาว่า เจ้าหน้าที่หรือรัฐมนตรีบางรายของกัมพูชา มีถ้อยคำที่ถูกมองว่าไปไกลถึงขั้น แทรกแซงการเลือกตั้งของไทย ซึ่งเป็นจุดที่อ่อนไหวอย่างยิ่ง เพราะหากมองตามหลักการอาเซียน และหลักความสัมพันธ์ระหว่างรัฐ การไปแตะเรื่องการเมืองภายในของเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะช่วงเลือกตั้ง คือการเพิ่มความเสี่ยงให้ความขัดแย้งขยายจากชายแดน ไปสู่ระดับรัฐต่อรัฐทันที และถ้อยคำลักษณะนี้ยังถูกมองว่าขัดกับกรอบที่ทั้งสองฝ่ายเคยระบุไว้ในแถลงการร่วมว่า ต้องละเว้นจากการกระทำใด ๆ ที่นำไปสู่ความขัดแย้ง ผลกระทบของการละเมิดแบบต่อเนื่องไม่ได้มีแค่เรื่องศักดิ์ศรีนะครับ แต่กระทบความมั่นคงในชีวิตประจำวันของคนชายแดนอย่างเป็นรูปธรรม ลองนึกภาพง่ายๆว่าคนค้าขายที่ตลาดชายแดน หรือครอบครัวที่มีญาติสองฝั่ง พอได้ยินข่าวการเคลื่อนกำลังหรือคำพูดแข็งๆผ่านสื่อ บรรยากาศก็เปลี่ยนทันที คนชะลอการเดินทาง รถขนสินค้าชะลอ ธุรกิจชะลอ ความกลัวแพร่ผ่านข่าวลือ แม้ยังไม่มีเหตุปะทะจริงก็เกิดต้นทุนแล้ว นี่คือเหตุผลว่าทำไมในยุทธศาสตร์ชายแดน การควบคุมการสื่อสารและการรักษากรอบข้อตกลง จึงสำคัญพอๆกับมาตรการภาคสนาม เพราะคำพูดที่ยั่วยุหนึ่งประโยค อาจทำลายความพยายามสร้างความเชื่อใจเป็นเดือนๆได้ เมื่อภาพรวมเริ่มน่ากังวล ไทยจึงตอบสนองด้วยการสั่งการแบบเร่งด่วน ตามข้อเท็จจริงที่เปิดเผยว่า รัฐมนตรีต่างประเทศของไทย แม้อยู่ระหว่างภารกิจสำคัญในเวทีต่างประเทศ ก็สั่งให้กระทรวงการต่างประเทศดำเนินการส่งคำประท้วงอย่างเป็นทางการไปยังรัฐบาลกัมพูชา และหน่วยงานสื่อที่เกี่ยวข้อง พร้อมกำชับให้ชี้แจงความจริง และปกป้องเกียรติภูมิของชาติอย่างถึงที่สุด ประเด็นนี้ในเชิงยุทธศาสตร์มีความหมายมาก เพราะการสั่งการจากเวทีระหว่างประเทศสะท้อนว่า ไทยต้องการล็อกกรอบ ว่าประเด็นนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กระดับท้องถิ่น แต่เป็นเรื่องที่แตะหลักการพื้นฐานของรัฐ และไทยต้องการส่งสัญญาณไปยังประชาคมโลกว่า ไทยยืนอยู่บนหลักการ ไม่ใช่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ควรมองอย่างมีสติว่า เกมความตึงเครียดแบบนี้มักมีแรงจูงใจซ้อนอยู่เสมอ ถามว่าใครได้ประโยชน์จากการทำให้ชายแดนร้อนขึ้นในช่วงที่ภูมิภาคกำลังอ่อนไหว เป็นการเมืองภายในของฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรือไม่ เป็นการสร้างแรงกดดันเพื่อเพิ่มอำนาจต่อรองในประเด็นอื่นหรือไม่ หรือเป็นการสื่อสารไปยังกลุ่มเป้าหมายบางกลุ่มให้เห็นท่าทีแข็งกร้าว เราอาจยังไม่สรุปทั้งหมด แต่สิ่งที่ไทยทำในตอนนี้คือพยายามดึงเกมกลับเข้ากรอบ ด้วยเครื่องมือการทูต คือการส่งคำประท้วง การยืนยันหลักไม่แทรกแซง และการทวงถามความจริงใจต่อแถลงการร่วม เพราะหากปล่อยให้การยั่วยุและวาทกรรมเดินต่อไปโดยไม่มีต้นทุน ความตึงเครียดก็จะกลายเป็นสภาพปกติใหม่ ซึ่งอันตรายมากต่อเสถียรภาพชายแดน สรุปตอนนี้ให้ชัดครับ แถลงการร่วมวันที่ 27 ธันวาคม ถูกทำให้สั่นคลอนด้วยชุดเหตุการณ์ที่ถูกมองว่าเกิดซ้ำและต่อเนื่อง ทั้งการเคลื่อนไหวบริเวณชายแดน การยั่วยุผ่านวาจา และประเด็นหนักอย่างข้อครหาการแทรกแซงการเลือกตั้งไทย ไทยจึงต้องเร่งส่งคำประท้วงและชี้แจงความจริง เพื่อรักษาเกียรติภูมิของชาติ แต่คำถามยังไม่จบแค่นั้น เพราะเมื่อฝ่ายหนึ่งเลือกใช้สื่อเป็นเครื่องมือมากกว่าช่องทางสื่อสารตรง ความสัมพันธ์ก็จะยิ่งเสี่ยงต่อการบานปลาย ตอนหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปดูว่า ไทยวางกรอบสถาบันอยู่เหนือการเมือง และหลักอาเซียนอย่างไร เพื่อทำให้เรื่องนี้อยู่บนกติกาสากล ไม่ใช่ปล่อยให้กลายเป็นสงครามวาทกรรม และคุณผู้ชมคิดว่าในความขัดแย้งแบบนี้คำพูดอันตรายพอๆกับการเคลื่อนกำลังหรือไม่ ฝากคอมเมนต์อย่างสุภาพไว้ได้เลยครับ ถ้าเราจะทำความเข้าใจความตึงเครียดรอบนี้แบบไม่ใช้อารมณ์ แต่ใช้กรอบ ยุทธศาสตร์ การทูต กติกาภูมิภาค คำถามแรกที่ต้องตอบให้ชัดคือ ทำไมการดึงสถาบันพระมหากษัตริย์ เข้ามาเกี่ยวข้องกับประเด็นการเมืองระหว่างรัฐบาล ถึงถูกมองว่าเป็นการข้ามเส้นที่หนักกว่าความขัดแย้งชายแดนทั่วไป เพราะในระบบความสัมพันธ์ระหว่างรัฐ โดยทั่วไปแล้ว ความเห็นต่างเรื่องเขตแดนหรือความมั่นคง สามารถเจรจาได้บนโต๊ะ แต่การไปแตะสัญลักษณ์สูงสุดของอีกประเทศ โดยเฉพาะสถาบันที่อยู่เหนือการเมือง และเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชน จะทำให้ข้อพิพาทเปลี่ยนสถานะจากข้อขัดแย้งเชิงนโยบาย ไปเป็นข้อขัดแย้งเชิงศักดิ์ศรีทันที และเมื่อมันกลายเป็นศักดิ์ศรี พื้นที่ถอยของฝ่ายรัฐจะแคบลงมาก เพราะรัฐบาลไหนก็ยากที่จะอธิบายให้ประชาชน ยอมรับการประนีประนอมในเรื่องที่ถูกมองว่าแตะต้องหลักของชาติ นี่คือเหตุผลว่าทำไมกระทรวงการต่างประเทศไทย จึงต้องยกระดับการตอบสนองผ่านช่องทางที่เป็นทางการ ไม่ใช่แค่โต้ตอบทางสื่อ หรือปล่อยให้เป็นเรื่องกระแสในโลกออนไลน์ ตามข้อเท็จจริงที่เปิดเผยในเนื้อหาต้นทาง กระทรวงการต่างประเทศของไทย ได้สื่อสารชัดเจนในแก่นหลักว่า เนื้อหาหรือการเผยแพร่ถ้อยคำลักษณะดังกล่าว ไม่สมควรอย่างยิ่ง และไม่สามารถยอมรับได้ พร้อมชี้ให้เห็นประเด็นสำคัญว่า ทั้งไทยและกัมพูชาเองต่างก็มีระบบการปกครองตามรัฐธรรมนูญ ที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ดังนั้นผู้แทนระดับสูงของกัมพูชา ควรตระหนักถึงข้อเท็จจริงพื้นฐานนี้ และควรเข้าใจโดยสามัญสำนึกทางการทูตว่า สถาบันอยู่เหนือการเมือง ไม่ควรถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในความขัดแย้งระหว่างรัฐบาล หรือการสื่อสารเชิงต่อรองใด ๆ เพราะมันไม่เพียงทำร้ายความสัมพันธ์ระหว่างรัฐ แต่ยังทำร้ายความรู้สึกของประชาชน ซึ่งเป็นต้นทุนที่ฟื้นคืนยากที่สุดในความสัมพันธ์ระยะยาว ในมุมยุทธศาสตร์อินโดจีน เราต้องมองต่อว่าทำไมกรอบอาเซียนจึงถูกหยิบขึ้นมาเป็นฐานอ้างอิงด้วย เพราะอาเซียนยืนอยู่บนหลักสำคัญ เช่น การเคารพอธิปไตย การไม่แทรกแซงกิจการภายใน และการแก้ปัญหาด้วยสันติวิธี เมื่อไทยระบุว่าการกระทำนี้เข้าข่ายการแทรกแซงกิจการภายใน และขัดต่อมารยาทระหว่างประเทศ ไทยกำลังพยายามล็อกกรอบ ให้ประเด็นนี้อยู่ในสนามกติกา ไม่ใช่สนามอารมณ์ กล่าวคือ ไทยต้องการสื่อสารไปยังทั้งกัมพูชา และประชาคมภูมิภาคว่า จุดยืนของไทย ยืนบนหลักที่ทุกประเทศในอาเซียนรับรู้ร่วมกัน ไม่ใช่การตอบโต้เพื่อเอาชนะกันด้วยวาทกรรม แต่เป็นการปกป้องหลักการที่ทำให้ภูมิภาคอยู่ร่วมกันได้ โดยไม่ลุกลามเป็นความขัดแย้งแบบศูนย์รวมอารมณ์ และในภาษาการทูต การยืนบนกติกาแบบนี้สำคัญมาก เพราะช่วยให้การดำเนินการของไทยชอบธรรมและตรวจสอบได้ อีกประเด็นที่ถูกเน้นในเรื่องนี้คือ ช่องทางสายตรงมีอยู่ แต่กลับเลือกเดินเกมผ่านสื่อ ตามข้อเท็จจริงที่ถูกกล่าวถึง มีการชี้ว่าแม้สองฝ่ายจะมีช่องทางสื่อสารระดับสูง ทั้งในมิติรัฐมนตรี หรือฝ่ายความมั่นคง แต่กลับมีการเผยแพร่ข้อความหรือประเด็นผ่านสื่อมวลชน ซึ่งทำให้เรื่องยิ่งร้อนขึ้น เพราะเมื่อสื่อถูกใช้เป็นเวทีหลัก มันจะกลายเป็นการสื่อสารต่อสาธารณะมากกว่าสื่อสารเพื่อแก้ปัญหา และเมื่อสาธารณะถูกดึงเข้ามา ความคาดหวังทางอารมณ์ก็สูงขึ้นทันที ลองนึกภาพง่ายๆ เหมือนคนสองคนมีเบอร์โทรคุยกันได้ แต่กลับเลือกโพสต์ต่อว่ากันในที่สาธารณะ ต่อให้เรื่องเริ่มจากความเข้าใจผิดเล็กน้อย สุดท้ายมันจะกลายเป็นศักดิ์ศรี
เพราะคนรอบข้างเห็นแล้วกดดันให้ต้องเอาชนะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมไทยจึงส่งหนังสือประท้วงอย่างเป็นทางการไปยังรัฐบาลกัมพูชา และในบางกรณีก็ส่งไปยังสื่อที่ถูกอ้างถึงว่าเกี่ยวข้อง เพื่อยืนยันจุดยืนและปิดช่องการบิดเบือน โดยใช้เอกสารทางการเป็นหลักฐานว่าไทยไม่ยอมรับการกระทำลักษณะนี้ แล้วมันกระทบอะไร กระทบตั้งแต่ระดับความเชื่อใจระหว่างรัฐบาล ไปจนถึงระดับความร่วมมือชายแดนในชีวิตประจำวัน เพราะการจัดการชายแดนต้องพึ่งความไว้เนื้อเชื่อใจขั้นต่ำ เช่น การประสานงานพื้นที่ การสื่อสารเหตุการณ์เฉพาะหน้า และการควบคุมไม่ให้ความเข้าใจผิดลุกลาม หากความเชื่อใจลดลง ทุกเหตุการณ์เล็กๆ จะถูกตีความเป็นการยั่วยุได้ง่ายขึ้น และในภาพใหญ่ของอินโดจีนสิ่งนี้อันตราย เพราะชายแดนไม่ใช่แค่พื้นที่ความมั่นคง แต่เป็นเส้นเลือดเศรษฐกิจของคนจำนวนมาก และเป็นจุดเชื่อมการค้าที่ทั้งภูมิภาคพึ่งพา เมื่อความตึงเครียดถูกปล่อยให้ไหลด้วยสื่อมากกว่ากลไกการทูต ต้นทุนจะตกกับประชาชนก่อนเสมอ ดังนั้นสิ่งที่ควรมองและควรทำอย่างไร
ในกรอบที่ปลอดภัยและรับผิดชอบ
เราควรย้ำว่าการรักษากติกาอาเซียนคือเข็มทิศ เพราะเมื่อเกิดความขัดแย้ง การพยายามพาเรื่องกลับสู่ช่องทางทางการ เป็นวิธีลดความเสี่ยงของการปะทะทางอารมณ์ และเป็นการป้องกันไม่ให้ข่าวลือ หรือการบิดเบือนกลายเป็นเชื้อเพลิง ไทยจึงวางจุดยืนชัดว่าไม่ยอมรับการดึงสถาบันเข้ามาเป็นเครื่องมือ และเรียกร้องให้กัมพูชากำชับผู้แทนระดับสูงให้มีวิจารณญาณมากขึ้น รวมถึงยืนยันการปฏิบัติตามข้อตกลงที่เคยลงนามร่วมกันอย่างจริงใจ เพราะถ้าทั้งสองฝ่ายยังต้องอยู่ร่วมกันในภูมิภาคเดียวกัน ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนต้องสร้างบนความเคารพ ไม่ใช่บนการทดสอบขีดจำกัดของกันและกัน สรุปตอนนี้ให้หนักแต่สั้นครับ ประเด็นนี้ไม่ใช่แค่คำพูดหนึ่งฉบับหรือบทความหนึ่งชิ้น แต่มันแตะหลักการใหญ่3ชั้น คือ สถาบันอยู่เหนือการเมือง หลักไม่แทรกแซงในอาเซียน และวินัยทางการทูตที่ต้องใช้ช่องทางทางการมากกว่าสื่อ และเมื่อไทยเลือกตอบโต้ด้วยหนังสือประท้วงอย่างเป็นทางการ ไทยกำลังบอกทั้งภูมิภาคว่า เราจะยืนบนกติกา ไม่ใช่ยืนบนอารมณ์ ตอนหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปดูว่าเมื่อเรื่องออกสู่สื่อและกระแสสังคมลุกขึ้นมา ความเสี่ยงของการบิดเบือนและการสร้างความเกลียดชัง จะพาเราไปไกลแค่ไหน และเราจะหยุดมันอย่างไร โดยไม่ทำให้สถานการณ์บานปลาย คุณผู้ชมคิดว่าในความขัดแย้งยุคนี้ สื่อกลายเป็นสนามรบสำคัญกว่าชายแดนจริงหรือไม่
ฝากคอมเมนต์อย่างสุภาพไว้ได้เลยครับ
ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าเรื่องนี้จะจบลงแค่หนังสือประท้วง หรือแถลงการณ์ทางการทูต ผมอยากชวนมองอีกชั้นหนึ่งว่า ในยุคข้อมูลข่าวสาร ความขัดแย้งจำนวนมากไม่ได้เริ่มจากกระสุน แต่เริ่มจากการเล่าเรื่อง และเมื่อเรื่องออกไปสู่สาธารณะ สิ่งที่ตามมาคือกระแสสังคมที่พร้อมจะเดือดได้ในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ซึ่งครั้งนี้ก็เช่นกัน ตามข้อเท็จจริงที่เปิดเผยในเนื้อหาต้นทาง มีการกล่าวถึงบทความหรือถ้อยคำที่เผยแพร่ผ่านสื่อ ซึ่งถูกมองว่าไปไกลถึงขั้นบิดเบือนประวัติศาสตร์ และพาดพิงกองทัพไทยในลักษณะเหมือนเป็นฝ่ายก่อสงคราม นี่คือชนวนชั้นที่ 2 ที่ทำให้สังคมไทยจำนวนไม่น้อย รู้สึกว่าไม่ได้เป็นแค่ความเห็นต่างทางการเมือง แต่เป็นการทำให้ไทยเป็นผู้ร้ายในเวทีสาธารณะ และเมื่อความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้น กระแสตอบโต้ในโซเชียลมีเดียย่อมรุนแรงตามธรรมชาติ เพราะมันแตะทั้งศักดิ์ศรีของชาติ และความไว้วางใจระหว่างเพื่อนบ้าน แต่ในมุมของคลังยุทธศาสตร์อินโดจีน เราอยากให้ผู้ชมแยกสองเรื่องออกจากกันอย่างมีสติ
เรื่องแรกคือความรู้สึกของสังคม
ซึ่งเป็นเรื่องจริงและเข้าใจได้ เพราะเมื่อใครก็ตามรู้สึกว่าถูกใส่ร้าย หรือถูกทำให้เป็นผู้ร้าย เขาย่อมไม่พอใจ เรื่องที่สองคือ วิธีจัดการกับความรู้สึกนั้น เพราะถ้าเราไม่ระวังความโกรธของสังคมอาจกลายเป็นเชื้อเพลิง ให้คนบางกลุ่มนำไปใช้ต่อยอดความขัดแย้ง และนี่คือจุดอันตรายที่สุดของสงครามข้อมูลข่าวสาร คือสื่อและแพลตฟอร์มออนไลน์สามารถถูกทำให้เป็นเครื่องมือ เพื่อผลทางการเมืองหรือผลต่อรองได้ โดยทั่วไปแล้วเมื่อมีประเด็นอ่อนไหวระหว่างประเทศ หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลือกปล่อยให้เรื่องเดินผ่านสื่อมากกว่าผ่านช่องทางทางการ ยิ่งทำให้ความขัดแย้งหลุดจากมือของนักการทูตแล้วไปอยู่ในมือของกระแส ซึ่งกระแสไม่มีเบรกและไม่มีโต๊ะเจรจา เราต้องถามแบบยุทธศาสตร์ว่าทำไมบางข้อความถึงต้องเผยแพร่ผ่านสื่อ ในจังหวะที่สองประเทศควรลดความตึงเครียด
เพราะการใช้สื่อเป็นสนามหลักมักมีเป้าหมายอย่างน้อย 3 อย่าง
1. คือสร้างความชอบธรรมให้ฝั่งตนเองในสายตาประชาชนภายใน 2. คือกดดันอีกฝ่ายผ่านกระแสสังคม 3. คือทำให้ประเด็นบางอย่างถูกล็อกกรอบให้ถอยยากขึ้น ถ้าคุณผู้ชมลองคิดตาม เวลาเรามีปัญหากับเพื่อนบ้าน ถ้าเราคุยกันตรงๆ บางทีจบง่าย แต่ถ้าเราไปโพสต์ประจานกันในที่สาธารณะ พรุ่งนี้เราจะคุยกันยากขึ้นทันที เพราะทุกคนถูกสายตาคนรอบข้างบังคับให้ต้องชนะ ไม่งั้นเสียหน้า ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐก็เหมือนกัน เพียงแต่ใหญ่กว่า และเสียหายหนักกว่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไทยเรียกร้องตามข้อเท็จจริงที่เปิดเผย จึงไม่ได้หยุดแค่ลบโพสต์หรือขอโทษ แต่ต้องการความรับผิดชอบที่เป็นรูปธรรมมากกว่านั้น แนวคิดนี้สำคัญ เพราะการลบข้อความในโลกออนไลน์อาจลบได้ภายในนาที แต่ผลกระทบทางความรู้สึกและความเชื่อมั่นมันลบไม่ได้ง่าย ๆ คนที่เห็นไปแล้วจำไปแล้ว และบางส่วนจะถูกส่งต่อ ถูกตีความ ถูกตัดต่อ กลายเป็นเรื่องเล่าใหม่ได้อีกหลายรอบ ดังนั้นสิ่งที่ไทยต้องการจริง ๆ คือสัญญาณว่าอีกฝ่ายตระหนักว่าการสื่อสารแบบนี้ผิดมารยาทและผิดหลักการเพื่อนบ้านที่ดี และต้องมีมาตรการกำชับผู้แทนระดับสูงไม่ให้ทำซ้ำ ไม่ใช่แก้แบบวันต่อวัน แล้วปล่อยให้วงจรเดิมกลับมาอีก แล้วถ้าปล่อยให้เรื่องนี้ไหลต่อไป ผลกระทบจะไปไกลกว่าเราคิดครับ ในระดับทวิภาคี ความร่วมมือชายแดนจะยากขึ้น การประสานงานด้านความมั่นคงและการค้าจะมีต้นทุนสูงขึ้น ความระแวงจะเพิ่มขึ้น และทุกเหตุการณ์เล็กๆ จะถูกตีความเป็นการยั่วยุได้ง่ายขึ้น ในระดับอาเซียน นี่คือบททดสอบของหลักการไม่แทรกแซงและการอยู่ร่วมกันอย่างเคารพ ถ้าสมาชิกเริ่มใช้สื่อเป็นเครื่องมือโจมตีกันด้วยประเด็นอ่อนไหว แล้วไม่มีใครรับผิดชอบจริง อาเซียนจะรักษาความเป็นภูมิภาคที่จัดการความขัดแย้งอย่างสันติได้ยากขึ้น และในระดับความมั่นคงชายแดน เมื่อความเชื่อใจหายไป ช่องทางสื่อสารตรงที่มีอยู่ก็จะถูกใช้น้อยลง ยิ่งเสี่ยงต่อความเข้าใจผิด ยิ่งเสี่ยงต่อเหตุปะทะที่ไม่มีใครต้องการ ดังนั้นสิ่งที่เราควรมองในฐานะประชาชนคือ แยกความจริงออกจากกระแส ตรวจสอบข้อมูลจากแหล่งทางการ และอย่าปล่อยให้ความโกรธถูกใช้เป็นเครื่องมือ เพราะสุดท้ายคนที่เจ็บก่อนคือประชาชนชายแดน คนค้าขาย คนทำงาน และครอบครัวที่ต้องอยู่กับความไม่แน่นอน ส่วนสิ่งที่รัฐควรทำคือยืนบนกรอบกติกา ใช้ช่องทางทางการให้หนักแน่น และเรียกร้องความรับผิดชอบที่มากพอจะหยุดวงจรการยั่วยุผ่านสื่อให้ได้ ไม่ใช่เพื่อเอาชนะ แต่เพื่อหยุดความเสียหายที่จะลุกลาม สรุปช่วงนี้ให้ชัดครับ กระแสสังคมไทยรุนแรงเพราะรู้สึกถูกบิดเบือนและถูกทำให้เป็นฝ่ายผิด แต่ประเด็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญกว่าคือสื่อกำลังกลายเป็นสนามรบ และถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใช้สื่อเป็นอาวุธต่อไปโดยไม่รับผิดชอบ ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาและเสถียรภาพชายแดนจะเสี่ยงมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนหน้าเราจะไปดูทางออกเชิงมาตรการ ว่าไทยควรกำหนดกรอบความรับผิดชอบอย่างไร และต้องการสัญญาณแบบไหนจากฝั่งกัมพูชา จึงจะพอให้ความเชื่อใจกลับมาได้ คุณผู้ชมคิดว่าการขอโทษในทางการทูตควรมีรูปธรรมระดับไหน ถึงจะยุติความเสียหายได้จริง
ฝากคอมเมนต์อย่างสุภาพไว้ได้เลยครับ
ถ้าถามว่าจากจุดนี้ไทยควรเดินออกอย่างไรให้สง่างาม แข็งแรง และไม่ทำให้สถานการณ์ลุกลามเกินจำเป็น คำตอบเชิงยุทธศาสตร์คือ ต้องยืนบนหลักการให้ชัด แล้ววางทางออกที่จับต้องได้ เพื่อให้ทั้งกัมพูชาและประชาคมโลกเห็นว่า ไทยไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ แต่ขับเคลื่อนด้วยกติกาและความรับผิดชอบ ตามข้อเท็จจริงที่เปิดเผยในเนื้อหาต้นทาง แก่นของท่าทีไทยถูกสรุปเป็นข้อเรียกร้องหลัก 4 ประการ ซึ่งผมขอเรียบเรียงใหม่ให้กระชับและอ่านง่ายสำหรับผู้ชมครับ ข้อแรก ไทยยืนยันว่าเนื้อหาหรือการเผยแพร่ถ้อยคำที่พาดพิงสถาบัน และบิดเบือนประเด็นสำคัญนั้น ไม่สมควรอย่างยิ่ง และยอมรับไม่ได้ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใด เพราะนี่ไม่ใช่พื้นที่สำหรับการทดลองคำพูด ข้อที่ 2 ไทยชี้ให้เห็นข้อเท็จจริงพื้นฐานที่ทั้งสองประเทศควรตระหนักร่วมกันว่า สถาบันพระมหากษัตริย์อยู่เหนือการเมือง และเหนือความขัดแย้งระหว่างรัฐบาล การดึงสถาบันมาเกี่ยวโยงกับเกมการเมือง หรือการต่อรองระหว่างประเทศ จึงเป็นการเสียมารยาทอย่างรุนแรง และเป็นการข้ามเส้นที่กระทบความรู้สึกของประชาชนโดยตรง ข้อที่ 3 ไทยระบุว่าพฤติกรรมลักษณะนี้เข้าข่ายการแทรกแซงกิจการภายใน และขัดกับหลักการที่ภูมิภาคอาเซียนยึดถือ โดยเฉพาะหลักการเคารพอธิปไตยและการไม่ยั่วยุ ซึ่งเป็นเสาหลักของความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างรัฐ ข้อที่ 4 ไทยเรียกร้องให้กัมพูชากำชับผู้แทนระดับสูง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้ยุติการยั่วยุ ยุติการใช้สื่อเป็นเครื่องมือสร้างความเกลียดชัง และแสดงความจริงใจในการปฏิบัติตามข้อตกลง หรือแถลงการร่วมอย่างเคร่งครัด เพื่อให้บรรยากาศความเชื่อใจกลับมาพอที่จะทำงานร่วมกันได้ ทั้งหมดนี้สะท้อนหลักการเดียวที่ไทยต้องย้ำให้ชัดคือ ศักดิ์ศรีและอธิปไตยไม่ใช่ของต่อรอง ไทยสามารถเจรจาได้ในหลายเรื่อง และพร้อมรักษาความสัมพันธ์ที่ดีในฐานะเพื่อนบ้าน แต่ความสัมพันธ์นั้นต้องตั้งอยู่บนการเคารพกัน ไม่ใช่บนการทดสอบขีดจำกัด หรือการบิดเบือนผ่านสื่อ ในมุมของยุทธศาสตร์อินโดจีน
ข้อได้เปรียบของไทย คือเรามีกติกาให้ยืน เรามีช่องทางทางการทูตให้ใช้
และเรามีเหตุผลที่สามารถอธิบายต่อประชาคมโลกได้ว่า เราปกป้องหลักการไม่ใช่สร้างความขัดแย้ง แต่ข้อได้เปรียบนี้จะอยู่ได้ก็ต่อเมื่อไทยควบคุมจังหวะให้ดี คือแข็งแรงแต่ไม่หัวร้อน ชัดเจนแต่ไม่ผลักอีกฝ่ายให้จนมุมโดยไม่จำเป็น แน่นอนครับ ถามว่าแล้วถ้าอีกฝ่ายไม่หยุด หรือสถานการณ์ไม่ถูกดึงกลับเข้ากรอบการทูตจะทำอย่างไร ตรงนี้เราควรพูดอย่างปลอดภัยและรับผิดชอบว่า โดยทั่วไปแล้วหากมาตรการทางการทูตไม่สามารถยับยั้งพฤติกรรมที่ทำให้ความสัมพันธ์เสียหายได้ รัฐย่อมมีทางเลือกในการยกระดับการตอบสนองตามขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นการย้ำจุดยืนทางการทูตอย่างเข้มขึ้น การเพิ่มมาตรการเฝ้าระวังในพื้นที่ที่เกี่ยวข้อง หรือการทบทวนความร่วมมือบางด้านตามที่กติกาอนุญาต ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับการประเมินของหน่วยงานรัฐ และสถานการณ์จริงในแต่ละช่วง และผู้ชมควรตรวจสอบข้อมูลจากแหล่งทางการเสมอ แต่สารสำคัญคือ ไทยต้องทำให้ชัดว่าเราให้โอกาสกับการทูตเต็มที่
และเราไม่ใช่ฝ่ายเริ่มก่อน ทว่าเราก็มีหน้าที่ปกป้องหลักของชาติเมื่อเส้นแดงถูกข้าม
ในขณะเดียวกัน ผมอยากชวนคุณผู้ชมรักษาสติร่วมกัน เพราะความขัดแย้งระหว่างประเทศในยุคนี้ มักถูกขยายด้วยข่าวลือ คลิปตัดต่อ และอารมณ์ในโลกออนไลน์ สิ่งที่ประชาชนทำได้ดีที่สุดคือยืนบนความจริง สนับสนุนการแก้ปัญหาผ่านช่องทางทางการ และไม่ปล่อยให้ความโกรธถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง หรือข้อมูลข่าวสาร เพราะคนที่ได้รับผลกระทบก่อนเสมอ คือประชาชนริมชายแดน ครอบครัวที่ค้าขายข้ามแดน คนทำงานโลจิสติกส์ และชุมชนที่ต้องอยู่กับความไม่แน่นอน เราต้องการสันติภาพ แต่สันติภาพต้องไม่แลกด้วยการยอมให้ใครมาย่ำยีศักดิ์ศรีหรือหลักของชาติ สรุปปิดตอนนี้นะครับ ไทยวางข้อเรียกร้อง 4 ข้อเพื่อดึงเกมกลับเข้ากรอบกติกา ย้ำชัดว่าสถาบันอยู่เหนือการเมือง การแทรกแซงและการใช้สื่อยั่วยุไม่ใช่ทางออก และศักดิ์ศรีอธิปไตยไม่ใช่ของต่อรอง จากนี้ขอให้คุณผู้ชมติดตามอย่างใกล้ชิดว่าอีกฝ่ายจะตอบสนองอย่างไร และรัฐไทยจะเดินมาตรการถัดไปแบบไหน ภายใต้กรอบที่เหมาะสม
พร้อมกันนี้ฝากคอมเมนต์อย่างสุภาพครับ คุณคิดว่าความรับผิดชอบที่เป็นรูปธรรม ควรหน้าตาเป็นอย่างไรถึงจะพอให้ความเชื่อใจกลับมาได้
และตอนหน้าของคลังยุทธศาสตร์อินโดจีน เราจะพาคุณผู้ชมเปลี่ยนมุมจากเวทีการทูต ไปดูผลกระทบต่อชีวิตจริงของคนชายแดน ทั้งเรื่องคุณภาพชีวิต ความปลอดภัย และต้นทุนที่ประชาชนต้องแบกรับ เมื่อความตึงเครียดทางการเมืองถูกยกระดับ ติดตามกันต่อครับ